สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม Junqko อีกแล้วนะฮะโอเคก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับหอคอยใต้ดินเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยมาถึงกลางเดือนแล้วนะฮะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นการเริ่มหอคอยซีซั่นที่สิบของผมนั่นเองนะครับโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็ชั้นสิบห้าเนาะเป็นชั้นที่เราเริ่มทำทุกๆซีซั่นนะครับผมชั้นนี้เนี่ยรางวัลจะเป็นสิบ ruby นะครับผมแล้วก็กดเข้ามาดูเลย อ่า ก็จะเจอกับอาณาจักรเทรานะฮะ ที่มีลุคชานเชลเลอร์นะครับผมอลิสแล้วก็อารากอนนะครับและทุกตัวนะฮะ passive เดิมจะหายไปหมดและแทนที่ด้วยการฟื้นคืนชีพนะครับผม เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับแค่นั้นเองนะครับคือทุกตัวฟื้นได้เนาะฟื้นได้หนึ่งครั้งนะครับแล้ว wave หนึ่งกับ wave สองเนี่ย status เหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหมเหมือนกันเป๊ะฉะนั้น อ่าเราก็ไม่ต้องห่วงหรอกนะ แค่จะเปลี่ยนเมย์เป็นอารากอนเฉยๆนะครับผมอืม ไม่มีอะไรเลยนะครับผมเงื่อนไขก็มีชนะการต่อสู้นะครับผมแล้วก็ชนะภายในห้านาทีเนาะแล้วก็จัดวางอัศวินประเภทสมดุลหรือธาตุมืดนั่นเองนะครับทีมที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นลูลี่ธรรมดานะครับยืนหลังแล้วก็หมิงหมิงนะครับไปเจียวนะครับ boost จุดอ่อน boost damage กายภาพนะครับ อ่าปาสคาวนะครับกันห้าเป้าหรือว่าเพิ่ม damage นะครับลดเกราะลดอะไรมันนะครับผมแล้วก็มีน็อกซ์นะครับผมกันเวทนั่นเองนะครับจริงๆ แถวหน้าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับผมเพราะ เพราะว่า มันเอามายืนเฉยๆนะครับผม โอเคแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเป็นลิคุนะครับผม อ่า passive ตามนี้เลยนะฮะ อ่าเป็นทีม damage เหมือนเดิมนะครับผมตัวหลักของเราก็จะเป็นลูลี่นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปลุยกันเลย สามกุญแจ เอาละฮะลงมาแล้วนะครับสำหรับชั้นสิบห้า อ่ะดำเนินการ เราก็ทำอะไรดีอะ คิวล่างก่อนก็ได้ฮะ โอ้มันถึงเนี่ย เอาเรื่องนะ เออถึงเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรลูลี่ผมเก็บหมดนะฮะ จริงๆชั้นนี้ใช้ลูลี่อเวกก็ดีนะครับเพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยมันไม่มีอมตะเลย อืม เอาไงดี เพราะผมยิงเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลา นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปรอ cooldown ใหม่นี่ไงเรียบร้อยนะฮะแรงโคตรๆ โอเคเราก็เจออารากอนแทนเมย์เนาะ เสียเวลานิดนึงนะฮะ แต่ว่าภายในห้านาทีก็น่าจะทันครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันหน่อยว่า มันติดชาติดอะไรไหมนะครับ ชั้นนี้ เผื่อบางคนเล่นใหม่นะฮะ อาจจะใช้สถานะในการช่วยน่าจะดีนะครับผม โอเคติดนะครับ สบายสบาย ว่าแต่ผมเอาน็อกซ์มาทำไม ใช่ไหม โอ้ เสียเวลาเลยอะ ชั้นแรกก็เสียเวลาเลยนะครับ <laughs> คือถ้าเอาลูเรียเวกมามันมีอีก skill หนึ่งนะฮะ ที่ทำให้เราเคลียร์ได้ไวขึ้นนั่นเองนะฮะ โอเค อารากอนตายหนึ่งชีวิต ลุกกลางโล่ครับผม เก็บให้หมด โอเค เรียบร้อย มีใครฟื้นอีก โอ้โห ยังฟื้นอีกสองตัวนะฮะ รอไปฮะ เสียเวลา <laughs> ใช้ลูเรียเวกดีกว่านะฮะ ชั้นนี้บอกเลยนะครับ เพราะว่ามี อ่า เพิ่มลดค่า อะไรนะ เพิ่ม damage ที่ฝั่งตรงข้ามได้รับอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถมยังมี skill Wake ด้วย ฉะนั้นใช้ skill ได้สามรอบนะครับ ไม่ต้องรอ cooldown หรืออะไรนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับชั้น สิบห้า นะ ก็ลองลงให้ดูนะครับ สิบ ruby รับไปเลยนะครับผม อ่า ชั้นถัดมานะครับผม ชั้น สิบหก สิบ ruby เหมือนกัน ก็มาดูนะฮะ โอ้โห มีพี่คริส เฮ้ย มีพี่คริสด้วยนะ แล้วก็มีเบนนะฮะ อ่า เบน ซาร่านะครับผม น็อก แล้วก็อารีนะครับ ส่วน wave แรกจะเป็นบารอนนั่นเองนะครับ เงื่อนไขก็มีให้วางอัศวินประเภทสนับสนุนหนึ่งตัว แล้วก็ต้องผ่านภายในสามนาทีด้วยนะครับผม ก็คิดว่าไม่น่ายากนะครับผม แต่ว่าคริสเนี่ยมี undead เนาะ ก็หาตัวล้างกันมา แล้วก็มี wave ชั้นนี้เนี่ยเหมือนจะมีใบมีอะไรด้วยนะฮะ จากเบน จากน็อกก็มี dead อะไรอย่างนี้ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมาทำคลิปให้เหมือนเดิมเนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับ จนจบนะครับ ก็อาจจะพูดอะไรมั่วๆ เบอร์เบอร์ติดๆขัดๆบ้างก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม โอเค ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย